เนี่ยเรากำหนดเวลามาตรฐานของเราเองมาตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 แล้ว มันเป็นเวลาส่วนตัวของเราจริงๆ ก่อนเวลามาตรฐานของกรีนิชในลอนดอนตั้ง10 กว่าปี แล้วนี่ หมู่พระที่นั่งอภิเนานิเวศ ตรงนี้เขาเรียกพระที่นั่งภูวดลทัศนัย มันก็หอนาฬิกานั่นแหละ ตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์กลางเวลาของสยามในตอนนั้น สร้างเสร็จก่อนหอนาฬิกา Big Ben ในลอนดอนเกือบ2
ในทวิภพเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยที่คุณฟรอนเล่นนะคะที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี้ยตัวละครเนี่ยมีการกล่าวถึงทฤษฎีลองจิจูดที่0 องศาค่ะว่าสยามเนี่ยมีเวลาไว้ใช้เองนะจ๊ะในยุคนั้นยุครัชกาลที่ 4 ก่อนที่จะมีเวลามาตรฐานโลกซะอีกโดยมีพระที่นั่งภูวดลทัศนัยเป็นหอนาฬิกาที่สร้างขึ้นตรงตามเวลามาตรฐานโลกค่ะจากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ของรัชกาลที่ 4 นั่นเองย้อนกลับไปนะคะในปีพุทธศักราช 2547 นะคะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะนั่นก็คือเรื่องทวิภพนะคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนเวอร์ชันอื่นค่ะเวอร์ชันนี้เป็นของคุณสุรพงษ์พินิจค้าค่ะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากบทของทมยันตีเนี่ยแปลงไปมากแบบหนังคนละม้วนไปเลยนะคะโดยเวอร์ชันนี้นะคะใช้รายละเอียดทางประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองในยุครัตนโกสินทร์นะคะในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะแล้วเรื่องราวในทวิภพเนี่ยนะคะเหมือนฉบับทมยันตีแค่ชื่อนางเอกชื่อพระเอกนะคะเป็นต้นนะคะมีบางส่วนคือน้อยมากอะที่มันเหมือนนะคะแล้วก็มีการข้ามเวลาข้ามเวลาจากปัจจุบันเข้าไปสู่อดีตอดีตข้ามมาปัจจุบันอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะในทวิภพเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยที่คุณฟรอนเล่นนะคะที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี้ยตัวละครเนี่ยมีการกล่าวถึงทฤษฎีลองจิจูดที่0 องศาค่ะว่าสยามเนี่ยมีเวลาไว้ใช้เองนะจ๊ะในยุคนั้นยุครัชกาลที่ 4 ก่อนที่จะมีเวลามาตรฐานโลกซะอีกโดยมีพระที่นั่งภูวดลทัศนัยเป็นหอนาฬิกาที่สร้างขึ้นตรงตามเวลามาตรฐานโลกค่ะจากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ของรัชกาลที่ 4 นั่นเองแล้วเรื่องนี้ค่ะก็เลยทำเอานางเอกเนี่ยคุณฟรอนต์เนี่ยหรือแม่มณีเนี่ยนะคะผู้มาจากโลกปัจจุบันเนี่ยถึงกับอึ้งตะลึงไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่ได้ยินเลยซึ่งความอึ้งตะลึงของนางเอกไม่ได้หยุดอยู่แค่นางเอกค่ะคนในโรงทั้งหมดก็อึ้งตะลึงไปด้วยเฮ้ยตกลงมันมีแค่ในนิยายหรือเขาเป็นพล็อตที่สร้างขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมหอนาฬิกาแห่งนี้นะเกิดขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะทรงกำหนดเส้นเวลามาตรฐานเอาไว้ใช้ในสยามนะคะตอนนั้นเนี่ยเรียกกันว่า Bangkok Mean Time นะคะหรือ Bangkok Meridian ค่ะ ซึ่งเส้นลองจิจูดที่0องศาของสยามตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่พระที่นั่งภูวดลทัศนัยหอนาฬิกาแห่งนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของพระที่นั่งนะคะ ที่เอาไปตั้งเป็นหอนาฬิกาแห่งแรกของสยามค่ะ และจริงๆแล้วก็ถือเป็นแห่งแรกของโลกนั่นแหละ โดยมีพระประสงค์ค่ะ ให้ใช้เป็นหอนาฬิกาหลวง เพื่อที่จะทำหน้าที่บอกแล้วก็รักษาเวลามาตรฐาน จากแต่เดิมเนี่ยใช้เป็นการตีกลองนะคะ ในการบอกเวลาเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกเย้ยหยันจากต่างชาติ ว่าสยามเนี่ยยังใช้กลองบอกเวลาอยู่เลย แล้วมันก็คลาดเคลื่อนด้วย ดังที่ปรากฏในสมัยของรัชกาลที่ 4 ค่ะ มีจดหมายเหตุนะคะ บอกเอาไว้ว่าหอนาฬิกาแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2400 ค่ะ สร้างเสร็จก่อนหอนาฬิกาพระราชวังเวสต์มินสเตอร์บิ๊กเบนที่อังกฤษถึง 2 ปีค่ะ แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2402 นั่นเองค่ะสำหรับหอนาฬิกาหลวงนะคะที่พวกเราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นองค์จำลองขึ้นมาค่ะ หรือฟื้นขึ้นมาโดยคณะกรรมการเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ มีอาจารย์สุเมธชุมสาย ณ อยุธยา เป็นหนึ่งในคณะกรรมการสร้างจำลองขึ้นมาเมื่อคราวสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2525 นะคะ แล้วก็ได้มีการนำเอาตัวนาฬิกาเรือนเดิมเลยนะคะ เอาออกมาแล้วก็มาไว้ที่หอนาฬิกาแห่งใหม่ค่ะ เพื่อให้ได้รำลึกถึงประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอนาฬิกาหลวงในปัจจุบันนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังวัดโพริมถนนมหาชัย ฝั่งเดียวกันกับกรมการรักษาดินแดนนั่นเองค่ะ